สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันที่ 30ครับทุกคน 30กับ30ไอ้แสนให้เลยนะ อย่าเฝ้าใส่เด้อดุก ยายอ้อย ขายอะไร
ขายแคนตาลูปจ้า
ขายยังไง
โลละ40 บาท
ขายไปหน่วยนะ
ขายเป็นโลค่ะ
เนี่ย หน่วยจักบาท
ฮะ
หน่วยจักบาท
หน่วยละโลกว่าๆละค่ะ
เนี่ย หน่วยละโล เอามาจากหน่วยนะ สุกยัง
โลกว่าโอกินได้เลยจ้า
สุกแล้วเนี่ย
หวานอร่อยจ้า
หวานอร่อย ไปได้มาจากไหนนะ ฮะไปได้มาจากไหน
โอ้โคราชจ้า พี่สาวปลูก
อ๋อ มาจากโคราชเนี่ย
จ้า
อำเภออะไร
ฮะ
อำเภออะไร
อำเภอปักธงชัยจ้า
อ๋อ อยู่ปักธงชัยปลูกแคนตาลูป ปลูกเองกินเองขายเอง แคนตาลูปมาจากโคราชทุกคน
ทำเองขายเอง
ใส่ถุงให้แน่จักหน่วย
จ้าแป๊บนึง
โอเคโอเค มีคนจองหมดยัง
ยังเอาลูกไหนลูกใหญ่หน่อยไหม
เอาลูกไหนก็ได้เรียกรถ
ได้เลยนี่
เอาลูกถูกๆอ่ะ
เอาลูกถูก
แล้วแต่แล้วแต่
ๆเอ้ย
สั่งกินโลเอา
หวานดี
จักบาทอ่ะ
โลครึ่ง
จักบาท
60 บาทจ้า
ปาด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 บ่เคยซื้อแคนตาลูปกินสักที
ซื้อกินเถอะจ้า
หน่วยละ60 บาท
ซื้อแล้วก็เหมือนได้เปล่า
มาอุดหนุนแคนตาลูป
20ไม่ใช่สองใบ
แคนตาลูปแคนตาลูป
ขอบพระคุณนะคะ
บรรยากาศยามเช้า แม่แสนหน่วยละ60 บาท บ่เคยซื้อกินจักเที่ย แคนตาลูป มาจากปักธงชัย เอาชมแค่นี้ก่อนนะครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวลุงแสนขาประจำอยู่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ